สวัสดีครับ หายไปนานอีกแล้ว คือแบบไม่รู้หายไปกี่รอบแล้ว หายปุ๊บ หายอีก หายต่อ ก็โอเคเรามาอัปเดตคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราอัพ Expo เสร็จ Inferno เหลือ 1 อัน แล้วก็ไอ้พวกนี้เสร็จหมดแล้วเนาะ ก็จะเหลือแค่ Inferno อันนี้ แล้วก็ Builder Hut นะครับ ก็ถ้าดูอย่างนี้มันก็นิดเดียวเนาะ แต่คือแบบผมไม่ได้เข้ามาเล่นเยอะ และแบบผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อเช้า ผมก็เลยอัพพวก เจ้าไอเนี่ย มันเรียกว่าอะไรวะ ที่ผลิตนะครับ เพราะว่ามันถูกก็เลยอัพไปก่อน เพราะผมยังไม่มีทรัพยากรมาอัพนะครับ ก็หายไปนานจริงๆ รวมๆก็น่าจะเกือบ2สัปดาห์ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่คนนับ <sighs> ก็ไม่มีอะไรจะบอกนะครับ ไม่มีอะไรจะทำด้วย โอเคเราไปตีบ้านเลยดีกว่าจะได้ จบไปกับชีวิตของเรานะครับ ชีวิตของเรามันก็ มีขึ้นมีลงนะครับ เพราะว่า บ้านเรามี2ชั้นเนาะ แล้วดูดิ ผมแบบลงมาเหลือแชมเปี้ยนแล้ว เอ้ย แชมเปี้ยนอะไรวะ แชมเปี้ยนแล้วจากไททันนะครับ ผมหายไป200แต้มอะ แม่งเขาตีกันโหดจังวะ เอาถ้วยผมคืนมาได้ไหม ขอคนที่มีกำลังทรัพย์ให้ผมปล้นหน่อยได้ไหม ทำไมแสงมันสว่างขึ้นเองหรือเปล่าวะ ผมปรับลงมาแล้วไง อ๋อ อะไร record screen เสร็จ อันนี้ผมไม่ได้ record อยู่หรอ ผมล้อเล่นนะ ผมไป record อีกอย่างหนึ่งมา แต่ มันใช้เวลา โอเคหลังนี้แล้วกัน ตอนแรกนึกว่าบ้านร้างนะครับ เห็นมีหลุมศพ แต่ทำไมถึงไม่มีทรัพยากรอย่างอื่นเลย ผมไม่เข้าใจ เริ่มดึกแล้วอะ ตอนนี้3ทุ่มกว่าๆนะครับ เกือบจะ4ทุ่มแล้ว เมื่อคืนก็นอนประมาณ7โมงเช้านะครับ แหม ไม่น่าเรียกเมื่อคืนละ แต่มันเป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับ นานๆเกิดขึ้นได้1ครั้งนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆ โอเค หลังนี้ละกันนะครับ แต่เป็นบ้าน15ด้วย น่ารำคาญจริงๆ โอ้ย ตียังไงเนี่ย ตีมั่วๆนี่แหละ สุดยอดสุดละ ตรงนี้ แล้วก็ยิงเลย สวยครับผม ผมอยาก โอ้โห ผมอยากแต่ผมคงทำไม่ได้ว่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็อย่างนี้ ไม่มีน้ำยาล่องหนด้วยเหรอ โมโนลิกด้วย เอาให้หมด ตีเราฮอดิน้อง โอ้โหแม่งให้ Royal Champion ตีคนเดียวเลย แม่งโคตรอู้งานจัด ตี Monolith ดิน้อง ป้อมแม่งโคตรแรง ตี Monolith ดิน้อง น่าจะพอไหม คือทำไมป้อมเก่งๆมันถึงต้องอึดไปในตัวด้วย เฮ้ยมังกรเดินไปไหนวะ โอเคพังลงไป ฟีดอีกหนึ่งขวดเดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับ Inferno ตรงกลางนะครับ โอ้ย จอแม่งสั่นชิบหายมังกรสายฟ้า ผมลืมไปแล้วผมจะใช้ Dragon Rider ผมจะได้ใช้ตอนไหนเนี่ย น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้มั้ง เอาเดคิงเวล75 vs คิงเวล90อะ โอ้โห แม่งมี fucking picture ขึ้นมาทันที เอาลืมโยนไม่ทัน เสียใจว่ะ แล้วตอนนี้มีแคนเกรมเข้ามาแล้วด้วยนะครับ ก็ ค่อยไปทำวันท้ายๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์อยากทำขนาดนั้น ง่วงเหลาหานอนวะ นอน 7 โมงเช้าตื่นบ่ายโมง โอ้โห ชีวิตผมมันโคตรดีเลย หลังนี้ไหม หลังนี้แล้วกันนะครับ Inferno รูเดียวแหละ น่ารำคาญจริงๆ ยิงไปเปี้ยงๆ คือผมว่าจริงๆผมยังจำไม่ได้ด้วยว่าคลิปล่าสุดผมลงนี่ มันเป็นคลิปอะไรล่าสุดวะ อัพ Inferno แน่เลย ให้เดานะ ผมก็ไม่รู้หรอก ยิงดิ โอ้ย ไอ้นี่มันใกล้กว่าหรอวะ เจอยาฟรีสเข้าไปครับ เจอยาฟรีส ยาฟรีส โอ้ย ลุยเลยน้องชายพี่ ยาฟรีส แล้วก็ฟรีส ฟรีส มันไม่โดนดาวฮอหรอกผมฟรีสโดนดาวฮอซะแล้ว ไม่ต้องฟรีสแล้วมั้ง ฟรีส เนี่ยพอมันเป็นบ้าน14แล้วมันดูง่ายกว่าบ้าน15เยอะเลย ไอ้บ้าน15 Monolith มันโคตรน่ารำคาญ ใครเขาสร้างขึ้นมา สร้างมาทำเพื่อ โอเค Inferno ก็พังลงไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างนี้ก็ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งฮีโร่ของผมได้แล้วนะครับ สุดยอด โอเค ผมก็น่าจะเห็นภาพว่า คลิปวิดีโอนี้น่าจะ จบแต่เพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรต่อแล้ว ก็ให้ดูไปแล้วครับว่าอัปเดตอะไรเป็นยังไง แล้วก็หวังว่าผมจะมาได้อย่างต่อเนื่อง ความต่อเนื่องก็คือการสร้างนิสัยที่มี discipline แต่อย่าลืมนะครับ ชีวิตเราก็มีขึ้นมีลงแหละ เหมือนที่ผมบอก ชั้นหนึ่งชั้นสอง อีกหนึ่งอย่างที่แบบผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือ เตียงนอน ส่วนใหญ่หลายๆคนนะครับ บ้านที่นอนก็จะอยู่ชั้นสอง เพราะอะไร ใครรู้บอกฉันหน่อย จริงๆผมก็เคยถามแล้ว แต่ทำเป็นไม่รู้ไปแล้วกัน